ผู้หญิงฟินสุดๆจนตัวสั่นถ้าผู้ชายรู้สามเทคนิคนี้ สวัสดีครับพี่น้องชาวผู้ชายทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง คุณผู้ชายเปล่งประกายไฟนะครับในชีวิตคู่เนี่ยเรื่องบนเตียงมันก็เหมือนกับเชื้อเพลิงที่คอยหล่อเลี้ยงกองไฟแห่งความสุขให้ลุกโชนอยู่เสมอใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีมันความสัมพันธ์ก็อาจจะจืดชืดและเย็นชาลงได้ง่ายๆ แต่ผมสังเกตว่าผู้ชายหลายคนมักจะคิดง่ายๆว่าแค่มีเทคนิคมีลีลาสักสองสามท่าก็เพียงพอที่จะทำให้ภรรยามีความสุขได้แล้ว แต่จริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเชื่อผมเถอะว่านอกจากเทคนิคแล้วยังมีปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะเลยที่ถ้าเรามองข้ามไปแรงที่ลงไปก็อาจจะสูญเปล่าได้ ดังนั้นในวิดีโอนี้เราจะมานั่งจิบกาแฟคุยกันแบบพี่น้อง ผมจะมาแชร์สามเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดอย่างแท้จริงนั่น คือการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจและอารมณ์ก่อนเริ่มเกม เทคนิคการสัมผัสและปลุกเร้าอารมณ์อย่างถูกวิธีและการรด อูและเอาใจใส่หลังเสร็จสิ้นภารกิจเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่พี่น้องๆต้องดูให้จบนะครับ เพราะแค่เข้าใจและทำตามสามข้อนี้ได้รับรองว่าผู้หญิงของคุณจะรู้สึกได้ถึงความรักความใส่ใจและมีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน และอย่าลืมกดติดตามช่อง คอ คุณผู้ชายเปล่งประกายไฟ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้อีกนะครับ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจและอารมณ์ พี่ๆครับก่อนที่เราจะลงสนามรบสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เทคนิคหรือลีลาเลยนะครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือจิตใจและอารมณ์เชื่อผมเถอะว่าถ้าผู้หญิงรู้สึกไม่สบายใจไม่ปลอดภัยต่อให้คุณเก่งมาจากไหนก็ยากที่จะพาเธอไปถึงฝั่งฝันได้ ลองนึกภาพตามนะครับเวลาเราไปนั่งร้านกาแฟถ้าร้านสวยเพลงเพราะบรรยากาศดีเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายและคุยกันได้ลื่นไหลใช่ไหมครับ แต่ถ้าร้านเสียงดังโต๊ะเก้าอี้รกๆไฟกระพริบกระพริบเราก็อยากจะลุกหนีเรื่องบนเตียงก็เหมือนกันครับถ้าอยากให้ผู้หญิงเปิดใจเราก็ต้องสร้างบรรยากาศร้านกาแฟสบายๆให้เธอก่อน บรรยากาศและสภาพแวดล้อมคือปัจจัยแรกไม่ต้องหรูหราอลังการแต่ขอแค่ให้ห้องเป็นระเบียบสะอาดและมีกลิ่นหอมนิดๆแสงไฟสลัวๆกับเพลงเบาๆก็สร้างความแตกต่างได้มากแล้วครับลองทำดูสิครับผู้หญิงเขาสัมผัสไวมากนะเขาจะรับรู้ได้ทันทีถึงความใส่ใจของเรา ต่อมาคือคำพูดผู้ชายหลายคนพอจะเริ่มปฏิบัติการก็มุ่งแต่จะเข้าประเด็นลืมเรื่องการเล้าโลมไปเลยทั้งที่จริงๆแล้วผู้หญิงชอบฟังคำชมคำหวานๆประโยคง่ายๆอย่างวันนี้คุณสวยจังหรือผมคิดถึงคุณมากเลยนะก็เพียงพอที่จะทำให้ใจเธออ่อนระทวยแล้วครับฟังดูเหมือนง่ายแต่มันได้ผลจริงๆนะ อีกเรื่องคือความยินยอมฟังดูอาจจะเหมือนเป็นทางการไปหน่อยแต่มันสำคัญมากผู้หญิงต้องการรู้สึกว่าเธอได้รับความเคารพได้รับ ฮับการไถ่ถามไม่ใช่ถูกบังคับแค่เราสังเกตสีหน้าแววตาหรือกระซิบถามเบาๆว่าชอบไหมครับหรือเราไปต่อกันนะมันทั้งสุภาพและละเอียดอ่อนผู้หญิงจะรู้สึกว่าเราใส่ใจความรู้สึกของเธอจริงๆไม่ใช่แค่ต้องการความสุขของตัวเองฝ่ายเดียว อีกอย่างที่ผู้ชายไม่ค่อยสังเกตคือจิตใจของผู้หญิงซับซ้อนกว่าผู้ชายมากสำหรับเราบางทีแค่ได้สัมผัสเลือดลมก็สูบฉีดแล้วแต่ผู้หญิงต่างออกไปครับพวกเธอต้องการความรู้สึกว่าได้รับความรักและความปลอดภัยเมื่อจิตใจของเธอเปิดรับร่างกายถึงจะตอบสนองตามดังนั้นอย่าใจร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปใครที่ยอมลงทุนกับช่วงนี้รับรองว่าช่วงต่อไปจะสบายขึ้นเยอะ ผมจะเล่าตัวอย่างให้ฟังมีเพื่อนผมคนหนึ่งคิดว่าแค่ให้ของขวัญพาไปร้านอาหารหรูก็พอแล้วแต่พอกลับมาบ้านก็ขี้เกียจไม่ยอมสร้างบรรยากาศภรรยาเขาก็บ่นตลอดว่าที่รีบเขาทำเหมือนเครื่องจักรน้องไม่มีอารมณ์เลยพอได้ฟังคำแนะนำจากผมเขาก็เริ่มเอ ปลียนลองจัดห้องให้เรียบร้อยเปิดเพลงเบาๆอาบน้ำให้ตัวหอมๆพูดจาหวานๆผลลัพธ์เปลี่ยนไปเลยครับภรรยาเขาเริ่มเป็นฝ่ายรุกมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นเห็นไหมครับแค่ใส่ใจนิดเดียวผลลัพธ์ก็เห็นทันตา สุดท้ายอย่าลืมทัศนคติของเราเองอย่ามองว่าเรื่องบนเตียงเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องทำให้เสร็จๆไปแต่ให้มองว่ามันคือการเดทคือช่วงเวลาแห่งความสุขเมื่อเราผ่อนคลายและมีความสุขผู้หญิงก็จะรับพลังงานบวกนั้นได้เช่นกัน สรุปก็คือก่อนจะไปคิดถึงเทคนิคขั้นสูงที่พี่ต้องจำสามข้อนี้ให้ขึ้นใจสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายใช้คำพูดที่อ่อนโยนให้กำลังใจและรักษาความยินยอมและความเคารพซึ่งกันและกันนี่คือหลักฐานที่สำคัญถ้าไม่มีตรงนี้เทคนิคดีแค่ไหนก็ไร้ความหมายแต่เมื่อเตรียมจิตใจและอารมณ์พร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปอย่างเทคนิคการสัมผัสและปลุกเร้าอารมณ์ก็จะทรงพลังขึ้นมาทันทีพร้อมกันหรือยังครับ ในส่วนต่อไปผมจะเผยเคล็ดลับการสัมผัสเล็กๆน้อยๆที่ถ้าใช้ถูกวิธีผู้หญิงจะไม่ใช่แค่ชอบแต่จะจดจำไปไม่มีวันลืมเลย สอง เทคนิคการสัมผัสและปลุกเร้าอารมณ์ พี่ๆครับพูดกันตามตรงนะถ้าเปรียบบทรักเป็นบทเพลงจูบก็คือโน้ตตัวแรกถ้าเริ่มต้นได้ไพเราะทั้งบทเพลงก็จะน่าหลงไหลแต่ถ้าเริ่มต้นแบบทื่อๆก็หมดอารมณ์ตั้งแต่แรกเลย เชื่อผมเถอะครับจูบเดียวมีพลังมากกว่าเทคนิคพิสดารสิบเทคนิครวมกันซะอีกผู้ชายหลายคนคิดว่าจูบแค่ให้มันจบๆไปปากต่อปากก็พอแล้วแต่ผู้หญิงคิดต่างกันนะครับพวกเธอมองว่าจูบคือการยืนยันความรักคือสวิตช์เปิดเครื่องความปรารถนาจูบที่ลึกซึ้งและดูดดื่มจะทำให้ร่างกายหลั่งสารโดพามีนซึ่งเป็นสารที่สร้างความรู้สึกเคลิบเคลิ้มและมีความสุขนั่นคือเหตุผลที่ผู้หญิงหลายคนบอกว่าถ้าไม่มีการจูบดีๆก็ไม่มีอารมณ์ทำอย่างอื่นต่อ และจะจูบยังไงให้ถูกต้อง อย่างแรกอย่ารีบร้อนเริ่มจากสัมผัสริมฝีปากกันเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติแล้วค่อยๆลึกซึ้งขึ้นอาจจะขบเม้มริมฝีปากล่างเบาๆหรือใช้ปลายลิ้นสัมผัสเบาๆช้าๆนะครับไม่ใช่รีบเหมือนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจังหวะที่เนิบนาบในช่วงแรกนี่แหละครับที่ทำให้ผู้หญิงหวั่นไหว นอกจากริมฝีปากแล้วอย่าลืมพื้นที่ข้างเคียงที่ไวต่อความรู้สึกสุดๆอย่างลำคอท้ายทอยและใบหูแค่จูบเบาๆที่หลังใบหูก็ทำให้ผู้หญิงหลายคนสถานได้แล้วเห็นไหมครับไม่ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แค่ละเอียดอ่อนนิดหน่อยก็พอ อีกทริคเล็กๆคือจูบไล่ระดับคือไม่จูบแค่ที่เดียวแต่ค่อยๆเคลื่อนจูบจากริมฝีปากลงมาที่ลำคอผ่านหัวไหล่หรือแม้กระทั่งไล่ไปตามลำตัวหยุดพักเป็นจุดๆเพื่อสร้างความประหลาดใจความรู้สึกที่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปหยุดที่ไหนทำให้ผู้หญิงทั้งตื่นเต้นและชอบใจ อ้อผมขอบอกก่อนว่าบางคนชอบแบบหนักหน่วงบางคนชอบแบบนุ่มนวลเรื่องนี้ไม่มี ประตายตัวพี่ๆต้องคอยสังเกตลมหายใจแววตาและวิธีที่เธอตอบสนองถ้าเห็นเธอผ่อนคลายและเคลิบเคลิ้มก็ไปต่อได้แต่ถ้าเห็นเธอเกรงๆหรือเขินอายก็ลดจังหวะลงง่ายๆแค่นี้เองครับ จูบอาจจะฟังดูธรรมดาแต่ถ้าใช้ให้ถูกวิธีมันจะเป็นได้ทั้งการเล้าโลมที่ยอดเยี่ยมและเป็นการยืนยันความรักพูดสั้นๆคือจูบที่ดีสามารถทำให้ผู้หญิงฟินได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลยด้วยซ้ำพี่ๆครับเมื่อกี้เราพูดกันว่าจูบคือการเปิดฉากลิ้นก็คืออาวุธลับในการเปิดฉากนั่นเองฟังดูอาจจะน่ากลัวนิดหน่อยแต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าใช้เป็นลิ้นสามารถทำให้ผู้หญิงอ่อนระทวยได้ก่อนที่คุณจะทันได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยคือผู้ชายหลายคนรู้แต่จะรุกตรงคือพอเริ่มจูบปุ๊บก็ส่งลิ้นเข้าไปจู่โจมทันทีทำแบบนั้นไม่ต่างอะไรกับการเปิดเพลงร็อกตอนที่คนอื่นกำลังฟังเพลงคลาสสิกอยู่เลยครับผู้หญิงไม่ชอบการถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวพวกเธออยากถูกนำทางไง ไปทีละน้อย และจะใช้ลิ้นยังไงให้ละเมียดละไม เริ่มจากให้ปลายลิ้นไหลไปตามขอบริมฝีปากเบาๆเหมือนกำลังวาดเส้นบางๆจากนั้นอาจจะขบเม้มริมฝีปากล่างเบาๆแล้วค่อยๆสอดลิ้นเข้าไปอย่างช้าๆเป้าหมายไม่ใช่การยึดครองแต่คือการเชิญชวนและปลุกเร้า ไม่ใช่แค่ที่ปากนะครับลิ้นสามารถเดินทางไปได้ทั่วร่างกายทั้งลำคอท้ายทอยและใบหูบริเวณเหล่านี้ไวต่อความรู้สึกมากแค่เลียเบาๆที่หลังใบหูก็ทำให้เธอสถานได้แล้วลงมาอีกนิดที่หัวไหล่แล้วไปตามไหปลาร้าลองดูสักครั้งแล้วจะเห็นปฏิกิริยาที่น่าทึ่งครับ และแน่นอนว่าเราจะข้ามพื้นที่สงวนไปไม่ได้แต่จำไว้นะครับว่าให้เริ่มจากรอบนอกก่อนอย่าเพิ่งบุกโจมตีใจกลางให้ลิ้นได้เล่นสนุกอยู่บริเวณขอบๆอย่างช้าๆบางครั้งก็หยุดบางครั้งก็ตวัดเบาๆความรู้สึกของการรอคอยนี่แหละครับที่ทำให้ผู้หญิงตื่นเต้น ทริคเล็กๆคือใช้ลิ้นควบคู่ไปกับลมหายใจทั้งเลียและเป่าลมเบาๆสลับกันความเปลี่ยนแปลงระหว่างความเปียกชื้นและความเย็นจะทำให้เธอแทบทนไม่ไหวนี่แหละครับที่เรียกว่าสงครามจิตวิทยาบนเตียงฟังดูง่ายแต่ได้ผลสุดๆพี่ๆต้องจำไว้ด้วยว่าลิ้นต้องนุ่มนวลและพริ้วไหวอย่าแข็งทื่อเหมือนกำลังทาสีกำแพงค่อยๆทำบางทีก็วนเป็นวงกลมบางทีก็ซิกแซกความไม่คาดคิดในการเปลี่ยนจังหวะนี่แหละครับที่จะทำให้ผู้หญิงคลั่ง สรุปสั้นๆลิ้นคือผู้ช่วยคนสำคัญมันสามารถเปลี่ยนการเล้าโลมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ที่ระเบิดอารมณ์ได้แต่ถ้าจะทำแบบนั้นได้พี่ๆต้องอดทนละเอียดอ่อนและคอยฟังปฏิกิริยาของอีกฝ่าย พี่ๆครับพูดไปแล้วสองอย่างแต่สองมือนี่แหละคืออาวุธที่ใช้งานได้หลากหลายที่สุดบนเตียงจะมีลิ้นเก่งหรือไม่เก่งก็แล้วแต่คนแต่ผู้ชายทุกคนต้องมีสองมือแน่นอนปัญหาคือเราจะใช้มันให้ถูกวิธีหรือเปล่าแค่นั้นเองเชื่อผมเถอะครับ แค่ใช้มืออย่างชำนาญบางครั้งก็ทำให้ผู้หญิงเสียอาการได้มากกว่าตอนเข้าได้เข้าเข็มซะอีก อย่างแรกเลยอย่าเพิ่งพุ่งตรงไปที่จุดยุทธศาสตร์ทันทีผู้หญิงไม่ชอบความรีบร้อนให้เริ่มจากบริเวณที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่กลับปลุกเร้าความรู้สึกได้ดีอย่างแขนมือหัวไหล่และแผ่นหลังแค่ลูบไล้เบาๆก็ทำให้เธอขนลุกได้แล้ว จากนั้นค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นการนวดคลึงช้าๆที่ลำคอบ่าแล้วค่อยๆไล่ลงมาที่เอวและสะโพกความรู้สึกที่ทั้งผ่อนคลายและได้รับการทนุถนอมจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและจำไว้นะครับว่ามือต้องนุ่มนวลอย่าบีบเหมือนปั้นดินน้ำมันเดี๋ยวจะหมดอารมณ์กันพอดี ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่พี่ๆรอคอยนิ้วมืออันชาญฉลาดปกติผมจะชอบใช้นิ้วกลางเพราะยาวและควบคุมง่ายแต่พี่ๆอาจจะใช้นิ้วนางผสมเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมผัสวิธีการก็ง่ายๆครับเริ่มจากการสัมผัสเบาๆด้านนอกวนไปรอบๆอย่าเพิ่งสอดเข้าไปให้เธอคุ้น เคยกับจังหวะก่อนแล้วค่อยๆเข้าไปอย่างนุ่มนวล เคล็ดลับเล็กๆคือเอียงข้อมือขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ปลายนิ้วชี้ไปทางผนังช่องคลอดด้านบนตรงนั้นจะมีจุดที่ไวต่อความรู้สึกเป็นพิเศษที่พี่ๆหลายคนคงเคยได้ยินมาเมื่อสัมผัสถูกจุดนี้แค่ขยับเข้าออกเป็นจังหวะช้าเร็วตามปฏิกิริยาของเธอรับรองว่าเธอจะตวงด้วยความเสียวซ่านแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นการสังเกตสีหน้าและลมหายใจถ้าเห็นเธอขมวดคิ้วเหมือนไม่สบายใจก็ลดความเร็วลงถ้าเห็นเธอหายใจแรงขึ้นก็เร่งจังหวะได้อย่างมั่นใจตรงนี้แหละครับที่ผู้ชายหลายคนพลาดไม่ใช่เพราะขาดเทคนิคแต่เพราะไม่ยอมสังเกตสัญญาณจากร่างกายของผู้หญิง อ้อบางครั้งพี่ๆอาจจะเจอกับภาวะฝืดเคืองไม่ต้องอายครับให้ใช้สารหล่อลื่นได้เลยมันจะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นและทำให้ผู้หญิงรู้สึกสบายขึ้นด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ความผิดของใครให้คิดซะว่ามันเป็นเครื่องปรุงที่ช่วย เพิ่มรสชาติให้กับมื้ออาหารก็พอ นอกจากเทคนิคและให้ลองผสมผสานความขี้เล่นเข้าไปด้วยเช่นในขณะที่ใช้มือข้างหนึ่งอยู่ด้านในอีกข้างก็ลูบไล้หน้าอกเอวหรือแค่จับมือเธอไว้เฉยๆก็ได้ความรู้สึกที่ทั้งถูกกระตุ้นและเชื่อมโยงทางใจจะทำให้ผู้หญิงมีความสุขเป็นสองเท่า สรุปก็คือสองมือไม่ได้มีไว้แค่ทำงานหนักถ้าใช้เป็นมันจะกลายเป็นศิลปินเปียโนบนเรือนร่างของผู้หญิงได้เลยสัมผัสให้ถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาเธอก็จะไม่ใช่แค่ถึงจุดสุดยอดแต่จะรู้สึกว่าได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยม พี่ๆครับมันก็เหมือนการทำอาหารนอกจากวัตถุดิบหลักแล้วก็ต้องมีเครื่องเทศถ้าขาดเครื่องเทศอาหารก็จืดชืดแต่ถ้าใส่มากไปก็อาจจะเสียรสชาติได้เรื่องบนเตียงก็เช่นกันนอกจากจูบลิ้นและสองมือแล้วเรายังมีเครื่องเทศพิเศษอีกเล็กน้อยที่ถ้าใช้ในปริมาณที่พอเหมาะและถูกจังหวะจะทำให้ผู้หญิงจดจำไปอีกนาน หนึ่ง การกัดเบาๆถ้าแปลกแต่ทำให้เสพติด ฟังคำว่ากัดอาจจะดูน่ากลัวแต่ไม่ได้หมายความว่าให้กัดเหมือนกินขนมปังนะครับผมหมายถึงการขบเม้มเบาๆที่ริมฝีปากหัวไหล่หรือลำคอจะสร้างความรู้สึกแปลกใหม่ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ปรารถนาสิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำหนักเบาไปเธอก็แค่จักจี้แต่ถ้าแรงไปเธออาจจะโกรธได้เลยนะครับเชื่อผมเถอะพลาดเรื่องแรงไปนิดเดียวเกมอาจจะพังได้เลย สอง การลูบไล้ปลุกเร้าและผ่อนคลาย ผิวของผู้หญิงไวต่อความรู้สึกมากแค่มือที่ลูบไล้อย่างช้าๆก็เพียงพอที่จะทำให้เธอร้อนรุ่มได้แล้วพี่ๆอาจจะนวดคลึงที่บั้นท้ายแผ่นหลังหรือต้นขาด้านในเหมือนทั้งนวดและหยอกล้อเธอจะรู้สึกเหมือนถูกเอาอกเอาใจและทนุถนอมและท่านี้ไม่ได้มีไว้แค่ปลุกเร้าแต่ยังช่วยให้ผู้หญิงผ่อนคลายกล้ามเนื้อและพร้อมสำหรับเกมรักมากขึ้น สาม การข่วนเบาๆปลุกทุกอนูของผิว ผู้หญิงบางคนชอบความรู้สึกซู่ซ่าเวลาถูกข่วนเบาๆด้วยปลายเล็บตั้งแต่หัวไหล่และลงมาตามแนวกระดูกสันหลังวนออกไปที่สะโพกความรู้สึกเสียวซ่านั้นทำให้เธอขนลุกแต่ก็ฟินสุดๆข้อควรระวังคือให้ข่วนเบาๆเหมือนแค่ลากผ่านไม่ใช่ขูดจนเป็นรอยนะครับพูดเล่นๆนะแต่ใครทิ้งรอยเล็บไว้เกลื่อนกลาดวันรุ่งขึ้นอธิบายยากน่าดู สี่ การตีเบาๆที่บั้นท้ายเครื่องเทศเผ็ดร้อน นี่เป็นท่าที่ค่อนข้างเสี่ยงเพราะบางคนชอบบางคนไม่ชอบในจังหวะที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มลองใช้ฝ่ามือตีก้นเธอเบาๆสักครั้งผู้หญิงหลายคนจะรู้สึกตื่นเต้นเหมือนตัวเองกลายเป็นคนร้อนแรงและขึ้นแต่ย้ำนะครับว่าตีเบาๆเท่านั้นถ้าแรงไปเธออาจจะหมดอารมณ์ได้ผมเตือนแล้วนะทำพลาดไปรับผิดชอบเองนะครับ ห้า ท่าดีเจเวอร์ชั่นบนเตียง อันนี้ฟังดูตลกแต่ได้ผลเกินคาดใช้สองนิ้วหนีบเข้าหากันแล้วถูไปมาบริเวณจุดยุทธศาสตร์เหมือนกับตอนที่เรากำลัง scratch แผ่นเสียงดีเจแรงเสียดสีแบบนี้ทำให้ผู้หญิงควบคุมตัวเองไม่อยู่หลายคนถึงกับหลุดเสียงครางออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่ต้องทำให้เป็นจังหวะนะครับไม่ใช่ถูไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกำลังตีกลอง หก ผสมผสานเสียงและคำพูด พี่ๆหลายคนมองข้ามส่วนนี้ไปแต่จริงๆแล้วหูคือจุดอ่อนของผู้หญิงคำกระซิบข้างหูว่าคุณสุดยอดมากหรือเสียงครางเบาๆอาจจะทำให้เธอระเบิดอารมณ์ได้รุนแรงกว่าการกระทำซะอีก ดังนั้นอย่าอายที่จะใช้คำพูดเซ็กซี่เซ็กซี่เพื่อกระตุ้นและสร้างความผูกพันทางใจ สรุปก็คือเครื่องเทศเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดในครั้งเดียวสิ่งสำคัญคือการเลือกใช้ให้ถูกเวลาและถูกคนบางคนชอบความนุ่มนวลบางคนชอบความร้อนแรงนิดๆหน้าที่ของผู้ชายคือการสังเกตรับฟังและปรับเปลี่ยนใช้ในปริมาณที่พอเหมาะและถูกวิธีมันจะทำให้บทรักของคุณลุกเป็นไฟแต่ถ้าใช้ผิดวิธีก็อาจจะทำให้อาหารจานเด็ดของคุณเสียรสชาติได้ สาม ช่วงเวลาหลังเสร็จกิจและการสร้างความผูกพัน พี่ๆครับผู้ชายหลายคนมักจะคิดว่าพอจบเกมแล้วก็หันหลังนอนได้เลยนั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะครับเชื่อผมเถอะว่าสำหรับผู้หญิงแล้วช่วงเวลาหลังเสร็จกิจบางครั้ง อาจจะสำคัญไม่แพ้ช่วงที่ถึงจุดสุดยอดเลยนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะทำคะแนนให้เธอรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ได้รับการตอบสนองทางกายแต่ยังได้รับความรักด้วย หนึ่ง อย่าหันหลังให้ ผู้หญิงหลายคนบ่นว่าพอเสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้แล้วกรเลยรู้สึกเหมือนถูกทิ้งฟังแล้วเศร้าไหมครับ ผู้หญิงต้องการความรู้สึกว่าได้รับความใส่ใจหลังมีอะไรกันไม่ใช่ถูกทิ้งเหมือนหมดสัญญาแล้วแค่ทำอะไรง่ายๆอย่างกอดเธอไว้ลูบผมหรือจับมือแค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองสำคัญแล้วครับ สอง กอดคือยาวิเศษ หลังจากที่เหนื่อยกันมาทั้งคู่อ้อมกอดอุ่นๆจะช่วยให้ร่างกายหลั่งสารออกซิโทซินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขอ้อมกอดยังเป็นเหมือนข้อความที่ว่าผมอยู่ตรงนี้ผมเป็นของคุณฟังดูง่ายๆแต่ได้ผลดีมากนะครับ สาม พูดคุยกันเบาๆไม่ต้องพูดอะไรที่ลึกซึ้งแค่ประโยคง่ายๆอย่างคุณรู้สึกดีไหมหรือผมชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็ช่วยให้เธอรู้สึกว่าเราตั้งใจรับฟังและยังสร้างบรรยากาศที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกด้วยนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำความเข้าใจกันและกันและแบ่งปันความต้องการสำหรับครั้งต่อไป สี่ อย่าลืมการดูแลเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นการรินน้ำให้เธอดื่มหยิบทิชชู่ให้หรือจัดผ้าห่มให้ดีๆการกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจจริงๆผู้หญิงเขาจำเรื่องแบบนี้แม่นนะครับและนี่คือวิธีที่จะรักษาไฟรักให้ยาวนาน สรุปก็คือช่วงเวลาหลังเสร็จกิจไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่มันคือสะพานที่เชื่อมให้คนสองคนผูกพันกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นถ้าทำช่วงนี้ได้ดีผู้หญิงจะรู้สึกว่าเรื่องบนเตียงไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกและการเดินทางร่วมกันและเมื่อมีความเชื่อมั่นและความใส่ใจแล้วครั้งต่อๆไปก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆครับ พี่น้องที่รักครับตั้งแต่ต้นจนจบเราได้มานั่งจิบกาแฟคุยกันตั้งแต่การเตรียมความพร้อมทางจิตใจไปจนถึงเรื่องของจูบลิ้นสองมือเครื่องเทศพิเศษต่างๆและสุดท้ายคือการดูแลเอาใจใส่หลังเสร็จกิจ ฟังดูอาจจะหลายขั้นตอน แต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้วนอยู่รอบๆสิ่งเดียวเท่านั้นคือการ ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าได้รับความรักความเคารพและความใส่ใจในทุกช่วงเวลา ผู้ชายเราบางทีก็คิดว่าผู้หญิงเข้าใจยากลึกลับแต่จริงๆแล้วพวกเธอง่ายนิดเดียวครับขอแค่เรายอมใส่ใจสังเกตและให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเธอมากกว่าเทคนิค เทคนิคสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้แต่ความรู้สึกและความละเอียดอ่อนต้องมาจากหัวใจเชื่อผมเถอะครับเมื่อผู้หญิงสัมผัสได้ว่าเราใส่ใจเธอจริงๆเธอก็จะเปิดใจและถึงจุดสุดยอดได้เอง คำแนะนำเล็กๆน้อยๆคือผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบความนุ่มนวลบางคนชอบความท้าทาย ดังนั้นอย่าเอาสูตรสำเร็จของใครมาใช้ แต่ให้รับฟังจากคู่ชีวิตของคุณเองการสื่อสาร การแลกเปลี่ยน และการเดินทางไปด้วยกันนั่นคือกุญแจสำคัญที่จะรักษาไฟรักให้ยืนยาว และจำไว้นะครับว่าหลังจากจบเกมแล้วอย่าลืมกอด ลูบผม หรือแค่กระซิบเบาๆว่า ผมรักคุณ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มีค่ามากกว่าเทคนิคไหนๆทั้งหมด หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้พี่ๆเข้าใจวิธีที่จะไม่ใช่แค่ทำให้ผู้หญิงมีความสุขบนเตียง แต่ยังทำให้เธอรู้สึกมีความสุขและผูกพันกับเราในชีวิตจริงด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามช่อง คุณผู้ชายเปล่งประกายไฟ เพื่อมาค้นพบเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับความรักและชีวิตคู่ไปด้วยกันอีกนะครับ และอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันประสบการณ์หรือคำถามของพี่ๆไม่แน่ว่าเรื่องราวของคุณอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆก็ได้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนแข็งแกร่ง ละเอียดอ่อน และรักษาไฟแห่งความสุขในครอบครัวไว้ได้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ